วิธีปลดล็อกเบอร์โทรนะครับที่เราบล็อกเขาไว้นะครับบน iPhone ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกเขาจะมีทั้งหมด 2 วิธีนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่เจ้าตัวแอปตรงนี้ได้เลยนะครับ แอปโทรของเรานะ แล้วก็ เบอร์ไหนที่เราบล็อกไปนะครับ ให้เราลองหาดูเมื่อเพื่อนๆเจอแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตัว i ทางด้านหลังเบอร์นั้นครับผมในตัวอย่างผมจะเป็นเบอร์นี้นะ ก็กดเข้ามาได้เลย และเลื่อนลงมานะครับ เขาจะมีตัวเมนูที่เขียนว่าเลิกปิดกั้นผู้โทรตรงนี้นะครับ ให้เรากดขึ้นมาได้เลย และถ้าเกิดเขาเป็นข้อความแดงๆแบบนี้แปลว่าเบอร์นี้ถูกยกเลิกการบล็อกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ตัวเบอร์มันไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะ ให้เราออกจากหน้านี้ไปครับผม ไปที่การตั้งค่านะครับที่เป็นรูปฟันเฟือง แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาครับผม ให้หาเจ้าตัวเมนูที่เขียนว่าแอปตรงนี้นะครับ ก็กดเข้ามาได้เลย จากนั้นให้เราเลื่อนหาเจ้าตัวแอปโทรศัพท์ครับผมที่เป็นไอคอนรูปสีเขียว และเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนของรายชื่อที่ปิดกั้นตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ให้เรากดเปิดขึ้นมาได้เลย ตรงนี้ก็คือรายชื่อหรือเบอร์โทรนะครับที่ถูกเราบล็อกทั้งหมดนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่แก้ไขนะครับ มุมขวามือด้านบน จากนั้นเราต้องการยกเลิกบล็อกคนไหนออกนะครับ ให้เรากดที่ตัวเครื่องหมายลบทางด้านหน้าเบอร์นั้นได้เลยในตัวอย่างผมจะลบอันนี้ออกไปนะครับปึ๊บ แล้วก็กดที่เลิกปิดกั้นครับผม จากนั้นกดที่ปุ่มเสร็จสิ้นทางด้านบนนะครับ แล้วก็กด back ออกไปใช้งานได้ตามปกติเลย เพียงแค่นี้ก็จะเป็นการยกเลิกบล็อกหรือว่าปลดบล็อกให้กับตัวเบอร์ที่เรากดบล็อกไว้นั่นเอง หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ใครทำแล้วได้ผลไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป แล้วก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ